วันนี้ พามาดู น้ำยา ที่ผมไว้ใช้ล้างคอไอดี น้ำยาแม่งโคตรดีอะไปหาซื้อใช้กันนะนี่ดูดูนะนี่ ดำๆเลยใช้ใช้วันนี้ซ่อมเบนซ์ไปเนี่ยดำๆเลย ดูว่ามันดีแค่ไหน ใกล้ๆเนี่ยดู นี่ดำๆเลยเลยแต่ถ้าเนี้ยขัดได้แต่ถ้าคอยดีมันล้วงอะไรไม่ค่อยได้นะใช้อันเนี้ยดูออกหมด มาเป็นไงล่ะเนี่ย หายดำติดทิ้งเนี่ยไงวันนี้ใช้ดำปีทั้งสองอันเลย มันเป็น น้ำยา electronic cleaner กระป๋องหนึ่งประมาณร้อยยี่สิบ มันเป็นน้ำยาล้างแผงวงจรแต่ผมบอกเลย แม่งโคตรดีเอามาล้างอ่าคอไอดีเอามาล้างคราบน้ำมันสกปรกเนี่ยเนี่ยดู ตัดออกหมดอะ โอ้ยเนี่ยยังกับของใหม่ เนี่ยดูมือ นะ จะใช้เยอะเปลืองแพง ผมจะล้างคอยดี แจ๋ว